ฉะนั้นการที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราก็จะให้ผลแก่ใจเราสบาย เช่นทำความดีเนี่ยให้ผลแก่ใจเราสบายเราก็รู้ว่าใจเราสบาย ขอให้ปฏิบัติจนใจเราสบายได้นั่นเนี่ยดีที่สุดแล้วนั่นเนี่ยทรัพย์ภายในนั่นเนี่ย มีมากกว่าเงินทอง อย่าไปเอาวัตถุเป็นเครื่องวัด ว่าคนนั้นมีนั่นคนนี้มีนี่เลยสบายใจ เขาไม่บอกเราหรอกว่าเขาทุกข์ใจ เขามีบ้านราคาเรื่องแพงๆอยู่ <coughs> เขามีรถเก๋งคันงามๆขี่ เขามีเสื้อผ้าสวยๆใส่ แต่เขาไม่ได้บอกเราว่าเขาทุกข์ใจ เขาบอกเขาก็อายเรา เราไม่มีรถคันงามๆขี่ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ไม่มีบ้านใหญ่บ้านโตอยู่แต่เราสุขใจ เราไปบอกใครเขาไม่เชื่อเรา ว่าเนี่ยฉันพอแล้วนะฉันสุขใจนะ ฉันนุ่งผ้าเก่าๆฉันก็มีความสุขฉันพอชีวิตของฉันฉันพอแล้ว ฉันมีแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลธรรมฉันพอแล้ว ไม่มีบ้านใหญ่บ้านโตฉันก็พอไม่มีรถขี่ฉันก็พอ ฉันมีความสุข ถ้าเราจนไปบอกคนอื่นว่าเราสุขเขาก็ไม่เชื่อเรา แต่ถ้าเรารวย เขาไปบอกว่าฉันมีทุกข์เขาก็ไม่เชื่อเรา คุณจะทุกข์อะไร คุณมีบ้านใหญ่บ้านโตราคาเป็น10 ล้าน20 ล้าน คุณมีรถยี่ห้อดีๆขี่คุณจะทุกข์อะไรคุณแต่งตัวสวยๆผัดหน้าทาแป้งเอานวลผ่องนี้จะทุกข์อะไรเขาไม่เชื่อเรา ก็เป็นนั้นว่าไอ้คนที่ รูปภายนอกเป็นสุขแต่ใจเป็นทุกข์ ไปบอกว่าทุกข์ก็ไม่มีใครเชื่อ ทั้งที่ทุกข์นี่จะกินยาตายจะฆ่าตัวตายทุกข์เพราะ แก้ปัญหาชีวิตตัวเองไม่ตกก็ไม่มีใครเชื่อ ไอ้คนที่มีไม่มีอะไรเลยแต่มีความสบายใจ มีความสุขใจมีความพอใจไปบอกว่ามีความสุขเขาก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าบอกมีทุกข์สิเชื่อเลยบอกโอ้ฉันนี่ทุกข์จังเลยบ้านก็ไม่ดี เงินทองก็ไม่มีใช้ อะไรๆฉันก็ลำบากเนี่ยเขาจะเชื่อทันทีว่ามันทุกข์ <coughs> แต่ไอ้คนรวยเนี่ยถ้าบอกทุกข์จะไม่เชื่อถ้าบอกโอ้ฉันสบาย ฉันมีบ้านใหญ่มีเงินมีรถขี่ฉันเป็นสุขเหลือเกินถ้าบอกงั้นคนจะยอมรับคนก็ใฝ่ฟ้าตรงนั้นถือว่าตรงนั้นคือจุดสุดยอดของความสุข แต่ที่จริงแล้ว ถ้าเรามาเป็นคนกลาง มาเป็นคนที่รู้ปัญหาชาวบ้านเนี่ย มานั่งอยู่วัดเนี่ยมารู้ปัญหาชาวบ้านเนี่ย ก็จะมาทุกรูปแบบเลย จะมาทั้งรวยเป็นทุกข์จนเป็นทุกข์รวยเป็นสุขจนเป็นสุข จะมาทุกรูปแบบเลย เหมือนกับเราทำสถิติวัดความสุขทุกข์ของคนจนคนรวย ของคนทั่วไปก็ว่าได้ สถิติมันอยู่ตรงที่เรามาศูนย์กลางที่เรามาอยู่วัดเนี่ยจะรู้เลยว่า ทุกคนเรามีทุกข์ตามที่พุทธเจ้าบอก มีความทุกข์เพราะความรัก เพราะความห่วง เพราะความหวงเพราะความอะไรเสียดายของนั้นจะจากเราไป แล้วก็แสวงหาสิ่งที่ยังไม่ได้มาให้ได้ก็แข่งขันกัน แย่งชิงกันไขว่คว้ากันเอาเปรียบเอารัดกัน ทุกคนทะเยอทะยานทุกคนดิ้นรนต่อสู้ ดังนั้นถึงว่า เราไม่รู้หรอกว่าความสุขนั้นไม่ใช่อยู่ที่วัตถุอย่างเดียว เราต้องประกอบด้วยศีลสมาธิก่อน ต้องทำให้จิตใจมีความสุขก่อน เมื่อจิตใจเรามีความสุขแล้วเนี่ยอะไรก็จะตามมา จะมีอะไรมากก็เป็นสุขจะมีอะไรน้อยก็เป็นสุข ไม่มีอะไรก็เป็นสุข ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า เรื่องการประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิที่เราทำทุกวันเนี่ย เป็นสิ่งที่ดี ต้องทำจนจิตของเราได้เชื่องนะ ต้องฝึกสมาธิจนจิตเรามีเฟื่องเช่น จับลมหายใจให้ได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเดินก็พุทโธนั่งก็พุทโธ นอนก็พุทโธมีสติระลึกรู้อยู่เรื่อยคนเราถ้ามีสติสมบูรณ์เนี่ยอะไรมันจะป้องกันหมดเลย ป้องกันภัยพิบัติทั้งปวงทุกข์ทั้งปวงจะไม่เข้ามาครอบงำใจของคนที่มีสติ นี่เรียกว่าเป็นธรรมะสตินี่คือตัวธรรมะ สมาธินี่ตัวธรรมะที่มีพลังปัญญานี่คือตัวแก้ปัญหา ปัญญานี่คือตัวแก้ปัญหาในชีวิตของเรา ถ้าคนมีปัญญาเนี่ยแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่าง ปัญหา108ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้ปัญญา แต่จะทำให้ตนเองไม่ตกอยู่ในที่ลำบาก แก้อุปสรรคต่างๆได้ก็คือตัวสติ ตัวสมาธิที่จะเป็นตัวพลังผลักดัน ให้มีอานุภาพ มีกำลังกายกำลังกายกำลังวาจากำลังใจต่อสู้ต่อ อุปสรรคต่างๆจนข้ามพ้นไปได้ด้วยกำลังสมาธิ ปัญญานี่จะเป็นตัว สำเร็จ ตัวสำเร็จผลทุกอย่าง คนมีปัญญานี่สำเร็จผลทุกอย่างไม่ว่า เป็นนักบริหารบ้านเมืองระดับไหนต้องมีปัญญา ถ้ามีปัญญาแล้วสามารถจะบริหาร ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ จะเป็นการศึกษาก็ดีเป็นการครอบครองบ้านเมืองก็ดีการทำงานก็ดีถ้าคนเรานั้นมีปัญญาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดคือผล ฉะนั้นจึงว่าเราต้องมาศึกษาธรรมะ มาประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าคิดว่าความสุขนี่มีเฉพาะคนรวย หรือจะคิดว่าความทุกข์นี่มีเฉพาะคนเรารวยแล้วเรามีทุกข์ บางคนรวยรู้ว่าตัวเองมีทุกข์ ก็ไม่อยาก จะรวยอย่างนั้น อยากจะมีความสุขบางคนจนรู้ว่าเป็นทุกข์ก็ไม่อยากจะจนคิดว่าจนเท่านั้นคือทุกข์ เพราะนั้น บางทีความจนนี่กลับเป็นสุขเพราะเราไม่ห่วงไม่อะไรอะไร ไม่ทะเยอทะยานอะไร ก็ปล่อยวางเป็น ฉะนั้นจะความสุขและทุกข์นั้นไม่อยู่ที่ขึ้นจนและรวยอยู่ขึ้นที่ เราทำใจได้หรือไม่ได้ เรามีปัญญามีสติสมาธิปัญญาจะทำใจเข้าถึงธรรมะได้แค่ไหน ความสุขนั้นอยู่กับคนที่มีปัญญา ที่จะทำใจเป็น ฉะนั้นเราจึงต้องมาฝึกกันไงมาวัดนี่ต้องการ มาฝึกกัน ต้องการมาประพฤติปฏิบัติกัน เราต้องติดตามดูตัวเรา ติดตามดูตัวเราว่าเราเนี่ยสงบ สงบเป็นไหม ถ้าสงบเป็นเนี่ยเชื่อเลยว่ามีความสุข ถ้าไม่สงบเนี่ยมันจะสุขได้ยังไง ลองไปถามที่คนไม่สงบนี่มีใครมีความสุขที่แท้จริงไหม ไม่มีเลยโยม คนไม่มีความสงบนั้น คนนั้นเนี่ยคนที่ทำจิตตัวเองให้วุ่นวาย เมื่อจิตมันวุ่นวายแล้วมันจะหาความสุขตรงไหน อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากไปโน่นอยากไปนี่ ชอบใจมั่งไม่ชอบใจมั่งวันทั้งค่ำคิดแต่เรื่องวุ่นวาย แล้วจะมีความสุขได้ยังไง ไอ้มีอะไรนั้นมันก็เป็นของเปลือกนอกพอเราไม่ไปจับต้องก็ไม่ใช่ของเรา แต่ที่จริงที่เป็นของเรานั้นคือความสงบสุข ไอ้ตรงนี้สำคัญ